ชี้ชัดๆ ความจริงที่อยู่คู่โลกสามประการ พบกันในเช้านี้ที่อุทัยธานี สวัสดีครับ พบกับphaawetเช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับ ความจริงคู่โลกสามประการ อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนในชีวิตของสรรพสัตว์ ทุกขัง ความทุกข์คือการทนอยู่ยากทั้งทางกายและทางใจ อนัตตา ความไม่มีตัวตนจับต้องได้ ทุกสิ่งที่เห็นเป็นเพียงเรื่องสมมุติ สามสิ่งนี้อยู่คู่โลก พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับphaawet